จากหนองคายก็พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยนะครับอำเภอบางพื้นที่อยู่ติดป่าคุณผู้ชมครับและพบงูตามบ้านเรือนบ่อยครั้งนะครับวันนี้พาไปดูการฝึกทักษะการจับงูให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพื่อให้มีทักษะความรู้ จับงูอย่างปลอดภัยงานนี้เขาเอางูจริงๆตัวเป็นๆมาให้ฝึกกันเลยครับ
อย่าลากมาใกล้สิ
ผู้ชมนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติฝึกจับงูทั้งแบบงูที่มีพิษ
อ่ะเอาไม่เอาไม่
และไม่มีพิษนะครับให้กับหน่วยกู้ชีพกู้ภัยครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับจัดที่ตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคาได้เชิญวิทยากรจากทีมอสรพิษวิทยา ไปให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติเมื่อพบงูฝึกใช้อุปกรณ์ในการจับงูตัวเล็กตัวขนาดกลางและตัวใหญ่เพื่อความปลอดภัยในขณะปฏิบัติงานรวมถึงให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ถูกวิธีถูกต้องที่สำคัญคือต้องปลอดภัยครับกรณีมีประชาชนถูกงูกัดก็ให้สามารถช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้นะครับอำเภอบ้านคาและอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีคุณผู้ชมครับสองอำเภอนี้เป็นพื้นที่ติดภูเขานะครับมีเขตป่าไม้และอยู่เขตแนวชายแดนด้วย
อย่าลากมาใกล้สิ
มักพบงูจงอางซึ่งเป็นงูที่มีพิษบริเวณบ้านเรือนมาแล้วหลายครั้งนะครับการฝึกจับงูครั้งนี้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าจะช่วยให้เจ้าหน้าที่หรือว่าอาสาสมัครกู้ภัยมีทักษะในการช่วยชาวบ้านได้มากขึ้นครับ